วันนี้มาเล่น GeoGuessr คืออะไรครับ
สร้างมาควบคู่กับ map ใน Google Map เขาจะ drop เราลงไปใน map ปึ้งและทายว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ เกมเนี้ยผมค่อนข้างเชี่ยวชาญ จะใช้เรียกว่าเก่งมาก ๆ เลยก็ได้ แล้วก็อีก 3 คนก็อยู่ด้วยกัน
คนเล็กนี่
ไม่ติดไม่ติด
ใช้หัวใช้หัว
ผมขอตัวเขาได้ไหม
ได้
แม็กเจนมานะปะเนี่ย ให้กูอยู่ป่าตลอดเลย ถ้าไม่ทันขออีกรอบได้ป่ะ งอแงอะ
tctv ครับเกมของเรา
ฮ่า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 
วันนี้มาเล่น GeoGuessr
ครับ
คืออะไรครับ
มันเป็นเกมที่ถูกสร้างมาควบคู่กับ map ใน Google Map เขาจะ drop เราลงไปใน map ปึ้งและทายว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกนี้
อ๋อ
ตอนนี้ผมอยู่ดาวอังคารแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผมตามไป ผมอยู่พลูโต
อ้าว โอ้แต่ละคน
เครียดช่วงนี้ทำเพลง ผมเครียด
อ๋อเติมหน่อย
ครับผม
โอเคเติมหน่อย
วิธีการคือว่ามีคะแนนวัดอยู่ ใครใกล้สุดคะแนนเยอะกว่า
ก็มาเดากันว่าใครจะ พูดง่ายๆว่ารู้จุดที่ตัวเองอยู่ที่สุดใกล้ที่สุดก็ได้คะแนนเยอะไปตามสัดส่วน
ต้องบอกก่อนตรงนี้ว่าเกมเนี้ยผมค่อนข้างเชี่ยวชาญ จะใช้เรียกว่าเก่งมากๆเลยก็ได้ ช่องอื่นๆนี่เขาเล่นกันกี่นาทีนะ5 นาทีหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเอาไว้สำหรับเด็กรุ่นคินรุ่นน้องไทม์เล่นกัน
ของเรากี่นาที
3 นาทีเรา3 นาที มันจะได้เร้าใจหน่อย
เหมือน เรารีบอ่ะ
เราจะใช้
เรารีบไปไหนเปล่าเรารีบไปไหนเปล่า
มันจะได้เร้าใจ
เราใจ
เร้าใจ
ไม่ได้รีบนะ
ไม่รีบไม่รีบสบายสบายวันนี้สบายสบายแบ่งทีมก็แบ่งตามความ
ไม่ได้รีบอ๋อไม่ได้รีบ
วันนะของความเก่ง
ครับ
ก็คือผมทีมผมมีผมคนเดียว แล้วก็อีก3 คนก็อยู่ด้วยกัน
โอเคแบ่งทีมเป็นทีม
อ่า อ่า
เทพเจ้ารัซซี่
อ่ากับ
กับพวกเราเป็นทีมชนชั้นธรรมดา
ต้องบอกเมื่อคืนผมไปแอบดูวิธีการเล่นมาเขาบอกมีวิธีการศึกษามากมายแบบไม่รู้จะไปดูสภาพถนนว่าถนนแบบเฮ้ยถนนแบบนี้รถวิ่งเลนขวาเลนซ้ายสมมติวิ่งขวาตัดฝั่งยุโรปออกไปวิ่งซ้ายตัดออสตัดไทยอะไรแบบว่ากันไปมีการแบบนี้มีการดูป้ายดูภาษาดูสะพาน
ผมจะดู พวกดอกไม้ใบไม้อะไรเงี้ยว่าแบบมันพื้นที่
เกมของเรา
เอา
มาเล่นกัน โอเคเราจะเล่นอย่างนี้นะเราจะ drop map ลงไปแล้วเราเล่นด้วยกัน3คนเลยช่วยกันคิด
สามคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียว
ไอ้เหี้ย
ใช่ช่วยคิด
ถ้าคุณมีผมเป็นสมองคุณสบายใจได้แล้ว
สามไอ้เดี๋ยวนะ
กูย้ายได้ไหม
ไอ้เหี้ย
กูขออยู่คนเดียว
กูขออยู่คนเดียวได้ไหม
ไม่ชอบตรงเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
เอาอย่างนี้เอาวันนี้ตามนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ถือว่า
เดี๋ยวรอบต่อไปว่ากันไป
กู
รอบหน้า
คือกูมั่นใจในสมองเพื่อนกูว่าไปไหนก็ได้อะไปไหนก็ได้จริงๆ
เหมือนหลอกเด็กวันนี้เอาแค่นี้ก่อนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหลังเอาให้ใหม่วันหลังซื้อให้ใหม่ก็คือวันนี้เอาไอดีไปก่อน เดี๋ยววันหลังจะให้เป็นไทยเราเล่นด้วยกัน3คนก่อนแล้วกัน
เอามา
มา
เริ่มเลยรอบแรกนะฮะที่ไหนในประเทศไทย
อ่า
ทีมชนชั้นธรรมดากับทีมมหาภารตะ
เออ เออ
โอเคเอาเลยไหม
เออกด ไหนอ่ะ
ป่าไม่ป่าว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเราย่อ
อันนี้ย่อไงวะ
คลิกตรงคลิกที่ภาพเดี๋ยวก็ไปละ
เอาหมุนให้ดูก่อน
ไปได้เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ป้ายอะไร
ไปนี้อะไร
เจี๊ยบ
เจี๊ยบอะไรสักอย่างไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่
ตรงเนี้ยเสาไม่เสาเป็นไม้
ไม่ช่วยอันนี้ไม่ช่วย ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ช่วยเหมือนกัน
เฮ้ยนี่
รับซื้อบ้าน
เบอร์โทรศัพท์
ไม่ได้อะไร
เอางี้ได้ไหมกูโทรไปเบอร์นี้แล้วบอกว่าคุณอุ้ย คุณอุ้ย คุณอุ้ยป้ายนี้ติดที่ไหนคุณอุ้ย
เราดูหน้าบ้าน
2 นาทีแล้วมึง
พอแล้วเฮียนี่มันอะไรเนี่ย
เอาไปแล้ว
ไป
วิ่ง
เฮ้ยหมู่บ้าน
บ้านอะไรวะ
ขวา
เดอะแกรนด์สุระประยูน2
สุรประยูนอยู่ไหน
สุระประยูนอยู่โคราช สุระ
ชัวร์ป่ะ
โคราชสุระประยูน
อ้าวเอ้ยนี่ป้ายเขียว
ป้ายเขียวนี่มีอะไรไหม
โคราช
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรี เฮ้ยเดี๋ยวผู้รับจ้างชลบุรี
ผู้รับเหมา
เฮ้ยก่อสร้าง
แต่0038 037อยู่นครนายก
ชลบุรีนี่
ตำบลนาป่า
ใช่ชลบุรีไปเลยไปเลยไปเลยออกเลยออกเลย
อันนี้ศรีราชาใช่ไหมอันนี้เซ็นทรัลชลบุรีเนี่ย ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงไหนนะ
ไปเลยไปเลย
โอเคป่ะ
ลอง
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเก็ตเลย
อ่ะ เฮ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เกือบได้ไปโคราชแล้วเกือบได้ไปยโมแล้ว
สุระโคราช โคราชแน่นอนมึงเชื่อกู
มีสุระไงมีสุระไง
เฮ้ย4,800แล้วว่ะเปิดมา
โอเค รอบแรกนะฮะเราได้ที่จังหวัดชลบุรี
โชคดีว่าได้เห็นป้ายพอดี
ป้ายแบบ
ป้ายใหญ่มาก
ชัดเลยอ่ะ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
ต่อไปคุณรัฐมาดูแก้มือซิว่ารัฐจะแก้มือ
เราได้มา 4,882 แต้ม
หวั่นนิดนึง4,800มันสูงมากอ่ะเพราะมันเต็ม5,000ไง
ก็ใช่
โอเค
คุณ ruzzy มหาเทพพระตะแห่ง tctv ครับ
กูเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
อรชุน
อ่ะ
อรชุน
เอาชุนพร้อมหรือยัง
มา เปี้ยง
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
แต่ยังไม่
พังงาเขตหนึ่ง
โอ้โห
ไปพัก
มาปุ๊บเร็วเลย
เขตหนึ่งก็น่าจะในเมือง
เขตหนึ่งก็คืออำเภอเมือง ผมต้องกดให้มันมากกว่า4 4,800
ใช่มานั่งหา
มันจะมีถนนที่เป็นแบบว่า สี่แยกใหญ่แบบนี้
มีสามสามมีสามแยกใหญ่
สี่สี่
สามมันชนป้ายป้ายที่มึงเจอมันผิดแยกที่สามยังไงไม่เห็นเหรอ
มึงไม่ต้องไปช่วยเขา
สามมาสามมาสามจริง ไม่แต่ผมเห็นพังงาผมสบายใจแล้ว ผมเล่นเล่นได้แล้ว ผมเดินไปดูแบบว่าเอ้ยมีใครถ่ายรูปอะไรน่ารักน่ารักดีไหม อันนี้เดินเล่นนะ
เออ
เอ้ยเราเคยไปเล่นพังงาปะ
เคย
เคยเหรอ
เคยนะแต่น้อยครั้งมากเธอมีโอกาส
สวัสดีครับณเดชน์บิวกิ้นสวัสดีครับ
ชิวจัด สบายใจเลยนะอีก
ออกท่าชิวละทายมาปุ๊บ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
ฮาเลยนะ
ทะเบียนรถเขาจะเซ็นเซอร์ไว้
อ๋อแต่ลักษณะสถาปัตยกรรมของตึกทางขวามือก็ได้เป็นภาคใต้นะครับพี่รัฐ
ตอนนี้ยังอยู่ที่ว่าพังงาผมอาจจะจุดจะกดได้ใกล้กว่าคุณไหมแล้วแหละ แต่กดตรงไหนดีวะให้มันได้มากกว่ามึงเนี่ยเดี๋ยวนะ มึงก็ใกล้เกินลองมาแกเนี่ย
เรามัวแต่เล่นไง
เออ
เรามัวแต่เล่นไง
เอ้ย20 วิแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกดตรงไหนวะ เอาโรงเรียนนี่แหละ แต่เหี้ยเอ้ยไป
28นะห่างกัน28กิโล
นี่ไงกูบอกได้ไหมสามแยกที่กูบอกมึงอะ
อ๋อตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
กูจะไปเห็นไหมล่ะไอ้เหี้ย เมื่อกี้นี้ที่แบบว่าซูมดูถนนใหญ่ซะหน่อย
ไปเดินหาณเดชน์หา
มีโลกไง
ไม่เมื่อกี้ไม่โลกเมื่อกี้เล่น
ไม่แต่เมื่อกี้เขาไอ้คนที่เขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่นี่จริงๆ
พังงา
เจอณเดชน์ได้ทุกที่จริง
พังงาก็เจอ เอาโอเคคะแนนผมได้ 4,300 ถ้วนเลย ห่างกัน500แต้มว่ะไม่ดีแล้วว่ะ
เพราะว่าคุณต้องมีผู้ช่วยหรือเปล่าคุณเอาสมองไป
เฮ้ย
ได้ครับนาย
ขอดูอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดคะแนนผมต่ำกว่าทีมคุณผมขอตัวเขาได้ไหม
ได้
เดี๋ยว
แต่ว่า ไม่
พวกนายไม่กินก่อนนะ
อยากให้สูสีไง
พวกนายไม่วางแผนแล้วมั้งเหรอ
เมื่อกี้เขาเป็นคนบอกคุณนะว่าสามแยก
อ๋อเขาข้อมูลเขาดี
ไม่ธรรมดา
ผมไม่ได้ฟังเขาเลย
แต่เขาบอกผมว่าโคราชเขาผม
เกือบได้ว่าย่าโมแล้วนาย
โอเครอบที่2นะครับคือผมนั่งตรงนี้พอดีจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
ในโจทย์ของ famous places นะครับก็คือที่ที่มันมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเลย1 2ไป
ปัง
โอ้
ที่ไหนวะเนี่ย
ที่ไหนวะ
ภาษาเยอรมัน
มีภาษาจีนด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ขาวกับเขียวเนี่ย เดอร์เกนเดินดันก็ได้เป็นภาษาเหมือนเยอรมันนะ
แต่ผมเห็นจุดๆนี้คล้ายๆมันเป็นภาษาไม่เยอรมันก็แถวๆสแกนนะ
เฮ้ยออก
อ๋อ
เบอร์ลิน
เบอร์ลินอนุสาวรีย์เบอร์ลิน
park เล็กๆมากกว่าปะ
แต่ว่าอันนี้เขาเป็น
เฮ้ยมัน famous place
ไม่ดูข้างในด้วยเหรอพี่
นี่ไม่เดิน
พี่ไม่เดิน
เดินทำไมอ่ะเบอร์ลิน เดินทัวร์สักรอบหนึ่งความสวยงามของเบอร์ลินนะฮะ
ใช่ถูก
เฮ้ยดูรถ
เป็นวงเวียนป่ะ
เห็นไหมว่ารถวันจะวนคนละทางกับประเทศไทยเรานี่จะวนกลับมาซ้าย
มีรูปเทพีอะเนาะ รูปเทพี
เอาสุดแล้ว
อ๋อถ้าเกิดเป็น famous อาจมันจะให้วนแค่
มันจะแคบ
แคบๆหน่อย
แต่ตวด
เฮ้ยอันนี้ดูกลมๆดูกลมๆแต่ไม่ติดทะเลไม่ติดแม่น้ำเบอร์ลินนะ
เอ้ยไม่ใช่หรอกมันไม่ติดถนน
ไม่รู้อะกดแม่งเลย
อยู่ใน park โอ้ยใกล้มาก
เฮ้ย ดูดิของจริงมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย
4,900
4,900 ผมก็สบายใจแล้ว โอเครอบนี้ 4,990 จ้ะขาดอีก10คะแนน
เจอเบอร์ลินเร็วแน่เวน โอเคครับ
ดิมสู้
ตามผมนะครับดูสมองเวลาใช้สมองใช้
ครับ
โอเค
นี่ใช้สมองใช้เวลาใช้หัวใช้อะไรคิดนี่ next นี่กด next นี่
อ๋ออ๋อนี่
โอ้ ไม่ติดไม่ติด
ใช้หัวใช้หัว
อันนี้หัวไม่ค่อยดีไม่ติด
หัวไม่ดีโดนแว่นก่อนอันนี้ดูนี่นะ ไม่พอแล้วพอแล้ว
ไม่ติดนี่ก็
เห็นเอ้ยโอ้โห โอ้โห นี่โอ้เดจ้าเนี่ย ไปเลยบราซิล
5,000ละมั้งกันนั้นน่ะ
รีโอ
อยู่บนยอดเขาเลย
ติดทะเลติดทะเล
เอาละ
เข้าไป
อยู่ที่มันจะกดได้5,000หรือเปล่า
นี่โอใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องอยู่กลางภูเขา
เออ
จริงตึงตึงติดน้ำติดติงติงติงสูงสุด
นี่ปะ
อะไรอย่างงี้
มันแบบมีรูปกล้องอ่ะ
อ๋อเป็นจุดท่องเที่ยวว่า
แต่มันมีเขาตรงหัวนี่นะแต่นี้ป่ะ
กูว่าอันที่ปักอยู่อ่ะ
ก็ใช้ได้ใช่
ใช่เพราะว่ามันอยู่บนเขาเว้ย
ตรงนี้ไม่เป็นเมืองนะ
ใช่อันนี้
ด้านนี้เป็นด้านเมือง
เป็น city ก็คือ city อ่ะคือฝั่งนี้
อ่า
ถ้าไปทางนี้จะเป็นทะเล
เออ
เอาเลยไหมล่ะ
เอาตรงนี้แหละ city มันอยู่นี่
เอ
เอา
แหละ
ถุย
70 เมตร
39เฮ้ยพี่
อันนี้คืออะไร70 เมตรโอ้โห
ก็คือแบบดูนี่อ่ะ ตรงนี้แล้วอ่ะ ฝั่งตรงนี้เลยอ่ะ
ในที่สุดคุณรัฐก็ได้ผู้ช่วย
เดี๋ยวนะ
อยากส่งไป
มึงเฉลิมฉลองความ 5,000 มันก่อนสิมึงขับเขาออกเลยเหรอ เพราะถ้าเกิดคุณเก่งขนาดนี้คุณอยู่ด้วยกันเลย
อ้าว
อยู่ด้วยกันเลย
มา
ปฏิเสธเหรอ
ไม่ได้เปอร์เซ็นต์อ่ะรอบนี้ทีมนี้ชนะอีกแล้ว 5,000 คะแนนครับผม
ครับผม แซง4,900นิดนึง พร้อมครับ record ยัง ไปเลย
ตามไปกด next
เอาละครับยังอยู่ในหัวข้อ
อ่ะ
famous places นะครับคุณจั๊มเริ่มเลยครับ
อ่ะ กดเลยนะ
ครับ โอ้ยฝรั่งเศส
มาสามเบลเยียม
หรือเปล่าวะ
อันนี้พระ
เบลเยียม
เฮ้ยดูธงดูธง
ราชวังแวร์ซายน์ป่ะ
ธงฝรั่งเศสเหรอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูดีดูดีสิซูมได้อยู่ไหม
ไม่ใช่ เช็ค
เช็ค Republic
เออธงเช็คว่ะ
ใช่สีมันแดงมันแดงมันแดงเข้ม
เช็คหรือโครเอเชีย
ธงเช็คครับโครเอเชียมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมีตรงกลาง
เขียนชื่อโบสถ์
อ่าใช่ แต่มันก็เป็นเนเธอร์แลนด์ได้เหมือนกันนะสีเมื่อกี้
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปไม่ต้องดูได้มันมีชื่อโบสถ์อยู่ในนี้
ไม่ในคะแนนไม่ใช่ในคะแนนไม่มี
แล้วมันมีขีดด้วยเหรอเมื่อกี้
มาเดินเข้าไปเดินไปใกล้ๆอ๋อโอเค
ไม่เดินได้แค่นี้
คือบางที่มันก็จำกัดการเดิน มันเป็นอย่างนี้ปึ๊กปึ๊กกูว่าเช็คนะ
มันพับอยู่ไงก็เลยไม่
ไม่เพราะสีแดงมันแดงเช็ค
จำทางนี้มึงไปตรงแผนที่ก่อนเดี๋ยวกดไม่ทัน ลูกกลิ้งมันจะ zoom in zoom out
ปรากปรุงปราก
ปลั๊กอะไรครับผม
ปลาลำโพงปลาลำโพงก่อน
เขินด้วย
ปลั๊กช่อง
นี่เป็นสะพานเป็นอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่คือไอคอนสะพาน
มันเป็น
ปักจริงไหมก่อน
อันนี้
เป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย museum นี่ปะ
ก็ลองดูดิ museum ก็ได้นะ
มันเหมือนเป็นจัตุรัสบางอย่างถูกไหม
เป็นสี่เหลี่ยมตัวได้เห็นไหมอันนี้สี่เหลี่ยม
อันนี้มันสถานีรถไฟกูว่ามัน
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
งั้นกดไปเลยไหม
มึงจะเอา 5,000 เลยมั้ง
2 3มาดูว่าผิดไหม
โอ้ใกล้ใกล้
2 กิโลเมตร
4,995
ขอนแก่นวิทย์มันเก่งจริง
สีแดงมันจะเป็นแดงต่างจากคนอื่นไงแดงคนอื่นจะเป็นแดงสดใสกว่านี่เป็นแดงแบบแดงเลือดนก
ครับผม
แดงเลือดนกนี่เป็นไงคุณตงเคยเห็นไหม
ผมไม่เคยเห็นเลยเคยแดงเลือดตรง
โอเค
ต่อเลยไหม
ผมสลับที่กับคุณ
ใช่
ต่อไปตาคุณรัฐนะครับ มาดูนะครับ
ต่อเลยเนาะ
ต่อเลย
ครับ
ไป
กด
อินเดีย
โอ้ย
ว้าย
โกลเด้นเกต
ว้ายทำยังไงดีนะ
เอาให้ได้5,000นะ
ได้
แล้วแต่มีนบุรีเนี่ย
ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ถูกไหม
ใช่
ดูจากทิศนะเดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ตรงนี้แสดงว่าเราหันหน้าเข้าไปทางทิศ
ต้องอยู่ที่ว่าเขาบวชแล้วหรือยังนั่นแหละถ้าบวชแล้วก็เป็นทิศ
เขาหันหน้ามาทางใต้ไม่ใช่กลัวคะแนนมาทิ้งไม่ได้
จริงๆตรงนี้
มึงไม่หมุน มึงไม่หมุนก่อน
กูต้องปักตรงกลางเว้ยเพื่อจะได้5,000ป่าวะ
ไม่ใช่ตรงนี้สิ
ไม่รู้ตึก
มันห่างกันไม่ถึง 2-3 กิโลหรอก
มีแหละตรงนี้เนี่ยอ่ะตรงนี้อ่ะกูเดาว่าตรงนี้แล้วกันเดาทิ้งไว้
ใช่กูก็เดาว่าอยู่ข้างบนนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วแหละอันเนี้ยตรงแหลมๆเมื่อกี้แหละ
ใช่ที่
เพราะว่ามี
ท่าเรือเล็ก
จอดนี่ด้วย
ท่าเรือเล็กไงกูบอกแล้วไง
นี่กูควรเชื่อพวกมึง
อ่าวเยี่ยวหงอ่าวเยี่ยวหง
เฮ้ยกูปักตรงกลางไว้ก่อน น่าจะได้ประมาณ 5,000 เหมือนกัน play safe แต่จริงแล้วกูคิดว่าตรงนี้แหละเอ้าอย่าไป play safe
ดีแล้วที่มึงมีคนเดียวอยู่คนเดียวเชื่อกูขนาดตัวมึงเองมึงเถียงเลยสัตว์
อย่าไป play safe
ถ้ากูอยู่มึงไม่ฟังกูดีเหี้ยอยู่ไปเลยคนเดียว
ไป
เย้ไม่ได้ขาด
นี่ไง
กูบอกมึงแล้วทำไมว่าตรงนั้น
โอเคโอเคขาด1 คะแนน
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยแต่แซงนะแซงรอบนี้เขาได้แต้มเยอะกว่าเรา
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะก็เหมือนกันใช่ป่ะ
4 9 9 9 5
ก็เรียกว่าเสมอ
มากกว่า4 คะแนน
คะแนนยังไม่ขาดว่ะยัง
ตามจบเลยเนี่ย
อยู่
โอเคคุณตรงไหม
โอเครอบนี้นะฮะเป็นรอบคือ world ก็คือว่าจิ้ม
โลก
ลงไปบนโลกเลยตรงไหนก็ไม่รู้
ใช่
อาจจะยากหน่อย
เยี่ยมจัด
ลองดูครับพร้อมไปเลยครับ
One two three
เอาละมึง
อ่ะ
Stop นี่ภาษาอังกฤษแน่นอน
อ่ะอยู่กลางสี่แยก ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนห้างสรรพสินค้าแบบซับเวย์
อเมริกา
ใช่เพราะมันขับคนละเลนกับเรานี่ขับเลนขวา
อเมริกามึงซูมดูถังขยะดิเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษชัวร์ป่ะ
นี่ก่อน
Republic Service
Republic Service ภาษาอังกฤษว่ะ
Republic สาธารณรัฐ
ไป นี่ตรงป้ายไหม
ไม่ชัด พื้นที่มันดูกว้างๆอ่ะ
แต่มัน feel ลานจอดมันเหมือน LA มากเลยนะ
คือกูว่ามันอเมริกาแหละคาวจูเนียร์ด้วย
ข่าวจูเนียร์ด้วย
ไม่น่าพลาดหรอกอเมริกาแน่ๆอ๋อ
1 นาทีมึงจะจิ้มตรงไหน
อ่ะเราไม่รู้ว่ารัฐไหนอะเนาะ
ใจฝัน
กูว่าอยู่แถวนี้แหละ
ร้านไหนน่าจะร้าน Tattoo Colour พอ
อาริโซนา
อันนั้นหนักเลย
เออ
เราไปดูที่อื่นดูที่อื่นรีบไปดู
ร้านนี้คนเมาทั้งเมืองเลยร้านนี้
มันควรจะมีหินอะไรที่ให้รู้ว่ากูอยู่แถวไหน
เนี่ยซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย
ฟรีเพลเลตไม่เกี่ยว
ไม่ใช่นี่ซ้ายนี่
แดง
ลุ้นจัดลุ้นจัด
ไอเอลโซไม่เกี่ยวแล้ว
10 วิสุดท้าย
ไอหันนี่
มีมาร์เก็ตไม่
มีการใช้ภาษาละตินภาษาเม็กซิกันด้วยนะเว้ยภาษาสเปนด้วย
อยู่เท็กซัสอยู่อาจจะเป็นว่า
กูว่าอยู่แถวนี้ข้างล่างแถวนี้
หรือซานโฮเซ่ไหมล่ะซานโฮเซ่ก็มีกด
เอาแล้วมึงเก้า
เอาได้
คลิกเลยคลิกเลยคลิกเลย
ไหน
ซานดิเอโกซานดิเอโก
เร็วเหลือเวลากด guess ด้วย
อย่าตรงอย่า
เฮ้ย3 วิเดียวกด guess กด guess กด guess กด guess
ก็ควรจะกดโอ้โหใกล้มาก
เห็นไหมติดเม็กซิโก
ที่ไหนเนี่ย
เม็กซิกาลี
อยู่รัฐไหนเนี่ย
ซานดิเอโกอยู่แถวซานดิเอโกแบบที่ดิมบอกถูกแล้ว
เดี๋ยวซานโฮเซ่แต่พวกเนี้ยซานแต่เนี้ย
อยู่ฝั่งแคลิฟอร์เนียนี่แหละ
LA เหมือนกันเลย
เมื่อกี้กำลังจะกดไอ้จัมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหี้ย ช็อกเลย แถวนี้แหละแถวแคลิฟอร์เนีย
อ่ะ มันก็แถวฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้แคลิฟอร์เนีย West Coast
เอาได้ไป 4,418 พวกมึงยังได้ 4,000 กว่า แม่งเอ้ย
อ๋อถือว่าเก่ง
ยากกูแล้ว
มึงเต็มมึงต้องได้เต็ม
ไม่ตอนนี้เรามีวิธีแล้ว
ไม่เราชนะอยู่แล้วเลยตอนนี้
ไม่เราห้ามช่วยมันเลยคราวนี้เราปั่นสมองเนี่ย มั่นใจแค่ไหนว่าได้ 5,000 ไหม
อ้าวผมมั่นใจอยู่แล้วเวลาเล่นเกมก็ต้องมั่นใจจ้ะไป
อ่ะเราดูพลังของเราชุด
เข้าป่าจริงๆแบบที่มึงอยากได้เลย
เอ้ยปาก
ยุโรป
บ้าน
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นมี railway อยู่ซ้ายมือ
แสดงว่าเป็นบ้านนอกยุโรป
ความฝัน 5,000 กูหายละ
มีจานทูไหม
มีจาน
เกาหลีรัฐอันนี้เกาหลีอันนี้เชนิซ่าเชนิซ่าอย่างเงี้ย เชนิซ่าเกาหลีเลย
กูจะไปกดที่ไหนวะเนี่ย
มึงก็กดไปก่อนมันอาจจะมีบางอย่างช่วยมึงแหละ
ลงเนินไปก่อนเหมือนคีรีวงเหมือนกัน
แถวนั้นตรงแยกแล้วใช่ไหมแยกปากน้ำคีรีวงศ์อ่ะ
นี่
ดูซิว่าภาษาอะไร
เรียบร้อยภาษาอะไรวะ
ภาษาเยอรมันใช้ที่มีเยอรมันสวิ
ออสเตรียน่าจะเป็นออสเตรียนะกูว่าออสเตรีย
ตเซอร์แลนด์แล้วก็เบลเยียม
พวกมึงนี่เก่งภาษากันทุกคนเลยนะ
ออสเตรีย
ออสเตรีย
ออสเตรียแน่ๆออสเตรียแน่ แต่ไม่เป็นออสเตรียเนี่ย
ถ้าเป็นแม่ล่ะก็เป็น
ออสแม่ถ้าเป็นออสออสนั่นลิ้นมันทอย
กูว่ากูเข้าป่าแล้ว <laughs>
ออส
โอ้ป่ากว่าเดิมอีก
แล้วมันลองดูดิว่าเขาห้ามล่าสัตว์อะไรหมีหรือกวางหรืออะไรดูมัน
นี่ไงมีเมืองซ้ายมือเนี่ย
เดินไม่ได้
เป็นสัตว์ประจำท้องถิ่นนี่เอาเรียบร้อยแล้วไป
เอาชิบหาย
ไปป่าแล้ว
ป่ากว่าเดิมอีกตายแล้วจ้า
อันนี้นี่หนึ่งป้ายนี่ป้ายนี่
เดี๋ยวเอาป้ายนี้
เออ
หันหลังดิ
ชิดขวาอีกแล้ว
มีอะไรไหม ตัวนี้มีอะไรไหม
นี่ไม่เลนขวาอีกแล้ว
อ่ะพี่ดิมแปลหน่อย
ยุโรประวังเด็กระวังเด็กข้ามถนน
Kinder แปลว่าเด็ก
Kinder
เยอรมันเหรอโปแลนด์เยอรมันโปแลนด์เบลเยียมออสเตรีย
เบลเยียม เยอรมันโปแลนด์
กูอะคิดว่าสวิตแต่กูไม่แน่ใจ
เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
สวิตเขาใช้ภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ
ไม่สวิตเยอรมันั
ม นใช้ภาษาเยอรมันด้วย
เยอรมันด้วยสวิตเยอรมัน
ไม่แต่ว่า
อีก10 วิ
ภาษาราชการเป็นภาษาฝรั่งเศส
8 7
ผมไปออสเตรียผมชอบ
6 5
เออ อ่ะ
อุ้ยเฮ้ย
แซงชนะเฉยเห็นออสเตรียแบบคุณที่บอกเห็นไหม
ออสเตรียเหรอ
ชนะเหรอไม่ชนะดิน้อยกว่า
เอา 4,800
มันไม่มีทางชนะอยู่แล้ว
แต่คะแนนไม่ทันมาดิ คะแนนไม่ทันอ่ะ ถ้าไม่ทันขออีกรอบได้ป่ะงอแงอ่ะ
ได้เดี๋ยว
อ้าวลองดู
อีกรอบได้เปล่า
ได้ตอนนี้รัฐอยากจะแก้มือเพราะสุดท้ายบอกกูอยู่คนเดียวไม่แฟร์ให้อีกตาหนึ่งอ่ะ
เออขออีกตาได้ป่ะ
ให้ตาหนึ่งอ่ะ
ได้ป่ะ
เอาแบบบนโลกนี่แหละอีกทีหนึ่ง
อ๋อได้
เอาบนโลก
ไหมบนโลกนี่สนุกดี
ได้บนโลกนี่แหละ
ผมก่อนบ้าง
อ่ะเชิญ
ได้
เอานะ
อ่ะบนโลก ไปเลย เอ้ยเจ้าเขา
แม็กเจนมานะปะเนี่ย ให้กูอยู่ป่าตลอดเลย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เฮียโหดจัด
โอ้โห
ไม่แต่มัน
ลองดูทิวทัศน์ที่สวยงามตรงนี้ ดูต้นไม้นะ
ไม่แต่วิ่งฝั่งขวาแล้วนะวิ่งฝั่งขวานะรถขวาแล้วนะ
รถขับขวารถขวา รถขับขวา เขา
ไปลูกไปลูกออกจากตรงนี้
เฮ้ยมีป้ายอ่ะ เอามีป้ายทั้งสองฝั่ง
คาครีก
Creek
เป็นภาษาอังกฤษนะ
College ภาษาอังกฤษ Creek
บัว
Lake
กูว่าอเมริกาว่ะ
อเมริกา ผมว่าอเมริกาแต่รัฐไหนไม่รู้ใช้คำว่า
อเมริกา
Creek กับเมื่อกี้เนี้ยมันก็คือมีความเป็นอเมริกามากเลย
แต่ยากฮะ
ภาษา
ฮาซาร์ดวิโก้คืออะไรวะ
โค ไม่ได้ช่วยเรื่อง
ชื่อเมือง
ไม่ได้ช่วยเรื่อง นี้เลย เดินไปไหนก็ไม่ได้มันไม่มีอะไรมากกว่านี้
กูว่าปัก กูว่า search map แล้วมั้ง
เดี๋ยว50ลงฝั่งอเมริกาก่อนแล้วฝั่งอเมริกาปักลงไปตรงกลางอเมริกาก่อน
เริ่มด้วยช่วยกันแล้วนะ
อันนั้นกูว่าไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ แค่ป้ายเตือนเหี้ยสักอย่าง
45
อเมริกานะอยู่ที่ว่าชอบรัฐไหนผมชอบรัฐแบบว่า ยูทาห์โคโลราโดอะไรอย่างเงี้ย
โคโลราโดเอาไป
คุณเอารัฐแบบภาคอีสานสิ
18 วิ18 วิ
มิสซิลีมิสซิลี
อ้าวไม่ใช่รัฐโอไฮโอไฮโอไฮโอเหรอ
ได้อยู่ได้
เอาโคโลราโดนะ
เขาจากมาเดนเวอร์
ไป
กูว่าไกล
ผมไม่ไกลมั้ยโอ้โหไกลจัด
เคนตักกี้
เลย
ก็บอก
เคนตักกี้อยู่ทางขวาว่ะ
ก็บอกแล้วมันเขียว
โถจาน มึงมาเก่งตอนเฉลย
อ่ะจัมมาดีกว่าจัม
สาธุโคเจอมึงป่าบ้างอันนี้ได้ 1,372
โหดร้ายที่หายรอบเนี้ย
อันนี้ผมได้แค่ 1,300 ก็ยังแพ้อยู่ดี
ใช่ เราดูว่าเราทิ้งห่างไปแค่ไหน
ขอดี เพราะคนนี้เขารู้เขาเริ่มจากเช็คเกมแล้ว
ต้องดูว่าเขาจะทำแต้มไปไกล
เขาบอกไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวนึงนะต้องดูว่าคุณจะทำแต้มไปไกลแค่ไหน
เราดูไป
เรากดดูนะ
เลย
ในเมือง
ในเมืองก็ง่ายง่าย
ไอ้เหี้ยแล้วกูป่าสองรอบ
มีป้ายอยู่นั้น
นี่อะไร ปรากฏแม่ง
นี่กูปักถูกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพัดธง
มอเตอร์ไบค์
อังกฤษ
อังกฤษป้ายเหลืองอังกฤษป้ายขาว
มันก็แคบๆหน่อย
มึงปักขอนแก่นยังชนะกูเลยมึงปักไปเถอะ
อาฟิสตัสปอสโตออโต
นี่
เฮ้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษเหรอ
อาฟิสตัซี
อิตาลีป่ะ
อิตาลีโปรตุเกสสเปน
ช่องอื่นเขาเล่นนี่เขามีความรู้สอดแทรกตลอดเลยใช่ป่ะ
เข้าเรามันดูแต่
ช่องอื่นเป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องแต่งอ๋อ ออกมาแล้วเนี่ย
เอาเข้าป่าเข้าป่า
ดูซิป้ายทองอะไร ใช้ looking jump zoom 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 in zoom out ใช้
ฮะ อันนี้มันดู
กรา
เอเดนกัสบอโน
คู ซ่าดี
เทียโตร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 
เชียโตนี่น่าจะอยู่
โรงหนังไออิตาลีไง
อิตาลีอิตาลี
บอสเนียป่ะ
อิตาลีโมนาโกแถวเนี้ย
โรมาไปเลยไหม
มันเมืองมันเบียดหน่อย
โรมาไม่ใช่โรมาอันนี้มันเป็น เมืองมัน
แต่ว่ารถ
แต่มันไม่เก่าอ่ะ
ไม่ใช่เมืองเก่ามันไม่ใช่เมืองเก่าถูก
แต่จริงแล้วรถคันเล็กๆอ่ะแบบที่เป็นแบบน้อยๆอ่ะ
เอาจิ้มก่อน
ท้ายสั้นๆอ่ะคนประเทศ
อันนี้นะ
อิตาลีเยอะ
อิตาลีใช้เยอะ
จิ้มก็ได้
อ่ะไปแล้วนะ1
ไป
2 3
โอ้ย100 โลไอ้หนู
เฮ้ย
โลมว่ะไอ้เหี้ย
ถ้ากดโรมามันไป 5,000 เลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ตายตายเก่ง เก่งจริงๆเห็นไหมฮะทุกคนฮะขอนแก่นวิทย์เก่งจริงๆ
เจียโต
โอ้ตาย
ไอ้เหี้ย
เกือบ 5,000 โอเคนะฮะตอนนี้สรุปแล้วฮะทีมคุณตงคุณจ้ำคุณดิมชนะผมไปอย่างน่าจะเกิน 4-5,000 คะแนนเลย 3 คะแนน
ขอพูดว่าอย่างนี้เนี่ยทีมคุณดิมคุณตรงคุณจำ
อ๋อต้องเลี้ยงใหม่ทีมคุณดิมไอ้เลี้ยง นี่คือเอาเพศนะ
ครับผม
เอาแสดงว่าเมื่อกี้ผมพูดชื่อผิดใช่ไหม
ผมพูดปุ๊บมันดับเลยนะทุกผู้ชมเห็นใช่ไหม
ไม่ดับเพราะว่าพูดชื่อผิดหรือว่า
เอาลองพูดอีกทีหนึ่ง
พูดชื่อถูก อ่ะทีมคุณดิมคุณจ้ำคุณตรง อ๋อไม่ดับชนะไปห่างคะแนนเท่าไหร่นะคะแนนห่างเท่าไหร่
3,000
3,000 คะแนน
โอเคครับ GeoGuessr วันนี้นะครับทีมพวกผมเป็นคนฝ่ายชนะซึ่งก็แน่อยู่แล้วนะครับหัวเดียวมันจะเก่งแล้วสามหัวได้ไงเนี่ย
ใช่
อันนี้รู้เลยว่ารัฐไหนคือนี่รัฐแคบ สติปัญญาเขาแคบ
อ๋อแคบแล้วเขาแคบ
สติปัญญาเขาแคบคุณไม่โอเพนเหรอ วันนี้ลาไปก่อนครับกับเกมของเรา
คนเหี้ยอะไรเข้าป่าของรอบติด
จบ